สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะ ในวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ก็จะมีซีรีส์จีนปัจจุบันนะคะ แนวโรแมนติกค่ะ ชีวิตแต่งงานนะคะ ชื่อว่า Married นะคะ ก็นำแสดงโดยคุณเฝิงเส้าเฟิง แล้วก็คุณไช่เหวินจิ้งค่ะ ก็จะมา on air แล้วนะคะ เพื่อนๆรอชมกันได้ที่ วี ที วี Thailand นะคะสำหรับเรื่องนี้ก็จะเป็นแนวแบบเออไม่สั้นไม่ยาวก็คือ ยี่สิบสี่ ตอนกำลังพอดีพอดีค่ะ เป็นแนวเรื่องราวโรแมนติกความรักนะคะ ของคนสองคนวัยผู้ใหญ่นี่แหละค่ะ คุณเฝิงเส้าเฟิงนั้นรับบทเป็นหูเฉิงนะคะ มาอีกแล้ว ในแนวของหลัวหลัวรวยแต่หลัวแบบเออคิดว่าตัวเองดีอยู่คนเดียวอะไรประมาณนี้นะคะ <laughs> หลัวหลัวที่ที่ควรจะอยู่คนเดียวมากกว่าที่จะมีเมียเอางี้ดีกว่านะคะเขาหูเฉิงคนนี้แหละค่ะ แต่ก็ได้คุณเฝิงเส้าเฟิงมารับบทนี้นะคะ แล้วก็คุณไช่เหวินจิ้งนะคะ รับบทเป็นหนิงเย่ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะ เพื่อนๆอยากอ่านนวนิยายต้นฉบับเนาะไปอ่านกันได้ชื่อว่า In and Out of Marriage นะคะ ส่วนละครชื่อว่า Married คำสั้นๆเลยค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะ คนเราเนี่ยบางทีรู้สึกว่ารักกันในช่วงก่อนแต่งงานเนี่ยบางทีแล้วอาจจะไม่พอก็ได้ค่ะ หลังจากที่ได้มีโอกาสแต่งงานแล้วก็ใช้ชีวิตคู่ด้วยกันนะคะ โอ้ยต้องเผชิญกับบททดสอบมากมายเลยทั้งในแล้วก็ภายนอก ภายในก็คือครอบครัวของทั้งสองฝ่ายนะคะ แล้วก็ภายนอกก็คือเรื่องของการงานแล้วก็ความกดดันนั่นเองค่ะสำหรับเรื่องนี้เจ้าภาพคือ Tencent Video นะคะ แล้วก็ผลิตโดย ฮ่าวหานค่ะ ฮ่าวหาน Entertainment นะคะ แล้วก็ซุนทรงหวยเป็นโปรดิวเซอร์นั่นเองนะคะ แล้วก็มีคุณหวังเจี้ยน แล้วก็คุณหลิวเทานะคะ เป็นผู้ที่แบบร่วมด้วยแล้วกัน คุณหลิวจ้วนเขาก็เขียนบทละครเก่งเนาะแล้วก็มีทางด้านช่วยกำกับด้วยกับคุณหลิวเทาเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็มีคุณหมาเหยียนคุณนะคะ เป็นหัวหน้าผู้วางแผน แล้วก็มีคุณฟังฟางเป็นหัวหน้าโปรดิวเซอร์เองนะคะ แล้วก็มีคุณหลิวมิ่งหลี่ก็คือเขาบอกชื่อมาเพราะว่าทุกคนเนี่ยค่ะ เป็นคนที่แบบคุ้นหน้าคุ้นตาดีในวงการบันเทิงจีนนั่นเองนะคะ ผู้อำนวยการสร้างนะคะ เอาเอาชื่อไปหน่อยละกันนะคะ ผู้อำนวยการสร้างมีคุณหยางหลี่เย่แล้วก็คุณอูเฉียหนานนั่นเองนะคะ ก็ทำมาแล้วหลายเรื่องค่ะทีมนี้นะคะ รู้จักกันหมดนะคะ แล้วก็สนิทกันดีกับคุณเฝิงเส้าเฟิงอีกต่างหาก <laughs> เอาละค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะ คุณเฝิงเส้าเฟิงมาเป็นพระเอกนะคะ คุณไช่เหวินจิ้ง แล้วก็เป็นนางเอกค่ะ ร่วมด้วยกับคุณซิงเจ้าหลิน แล้วก็คุณหวงนะคะเหวยเต๋อก็เป็นดารามาด้วย คือเป็นดาราสมทบที่แบบรูปร่างหน้าตาแบบหล่อ แล้วพวกเรารู้จักคุณหน้ากันดีค่ะ คุณหูจิงมาเป็นดารารับเชิญพิเศษด้วยนะคะเออ ดาราแล้วก็มีคำว่ารับเชิญพิเศษคือก็จะได้ค่าตัวสูงกว่าดาราสมทบตามปกตินั่นเองนะคะ on air นะคะช่วง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีของประเทศจีนค่ะในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่จะถึงนี้แล้วนะคะสำหรับเรื่องนี้เขาบอกว่าโอ้โหค่ะทีมทีมเนี่ยที่หวานเอ่ยชื่อมานะคะถึงว่าทำไมเอ่ยเยอะๆก็เพราะว่าพวกเขาเนี่ยเป็นทีมที่ได้รับรางวัลกันมาทุกคนแล้วผ่านเวทีใหญ่ๆกันมาแล้วนะคะเขาเรียกว่ารับประกันด้วยทีมเหรียญทองเลยนะคะของฝ่ายผลิตเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่าเรื่องนี้จะทำให้เราได้สัมผัสถึงเอ้ยมันเป็นอะไรที่แบบทีมเหรียญทองเขาทำกันหรือเปล่านะคะมาดูตัวเรื่องกันดีกว่าขอเล่าตามที่มันเอามาจากนวนิยายต้นฉบับก่อนนะเพื่อนๆส่วนในละครเดี๋ยวเราไปดูกันว่าว่ามันจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันละกันนะคะในนิยายนะคะก็เรื่องจะเน้นไปที่พุ่งเป้าไปที่ความสัมพันธ์ของการแต่งงานแบบของคนเมืองอะค่ะในสมัยใหม่นี้เลยนะคะเป็นชีวิตของหนุ่มสาวทั่วไปที่เราก็เห็นได้แต่ว่าเป็นคนที่มีการมีงานทำอย่างอย่างดีแล้วนะตำแหน่งดีๆนะคะแล้วก็เป็นในสมัยที่มีการเปิดกว้างนะคะในเรื่องของแนวคิดสมัยใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ทีนี้ในมุมมองชีวิตของทั้งผู้ชายผู้หญิงอะค่ะถึงแม้ว่าจะเป็นสังคมสมัยใหม่อะไรแล้วก็ตามแต่พอแต่งงานไปแล้วนะคะก็ยังไปอยู่ในต้องอยู่ในขอบเขตของเหล่าบรรดาผู้อาวุโสผู้หลักผู้ใหญ่ของครอบครัวอีกนะคะซึ่งมันก็จะกระตุ้นเป็นปัจจัยให้เกิดเรื่องราวต่างๆขึ้นมาค่ะจากที่ไม่เคยได้คิดถึงมาก่อนเลยว่ามันจะมีปัญหาขึ้นมาได้นะคะมันก็ดันมีปัญหาขึ้นมาได้ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะทั้งตัวของตัวเอกและกันพระเอกนางเอกก็ต้องมีการผ่านการทดสอบไปให้ได้เพราะว่าชีวิตคู่บางทีมันไม่ได้มีแค่คนสองคนนะคะเพื่อนๆค่ะแต่ว่าในช่วงของตอนเริ่มต้นนะคะก่อนที่จะแต่งงานรวมทั้งช่วงที่เพิ่งหลังแต่งงานกันใหม่ๆเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างสองคนน่ะเป็นอะไรที่งดงามนะคะอะไรก็ดูสมบูรณ์แบบไปหมดเลยค่ะแต่ว่าหลังจากที่แต่งงานไปแล้วนะคะปัญหามันก็มามามาแต่ว่าคนภายนอกก็ยังมองพวกเขาว่าเป็นคู่แต่งงานที่มีความสมบูรณ์แบบมากๆเลยค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยภายในจิตใจแล้วก็ด้วยสถานการณ์ของปัจจัยที่ถูกบีบบังคับนะคะทำให้เกิดความความรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมีความแตกแยกขึ้นมาแล้วอ่ะในในความรู้สึกนะคะหลังจากนั้นพอมันเก็บปัญหามากขึ้นมากขึ้นนะคะมันหาทางออกไม่ได้เพราะว่ามันเป็นปัญหาที่แบบเออผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายเขาเขาเห็นว่าควรจะอย่างนี้นะลูกๆทำอย่างนี้สิคือมันก็เป็นมาจากความรักของพวกเขาแต่มันไม่มาแมทช์กับสไตล์การใช้ชีวิตของคนรุ่นใหม่ของคนสองคนนะคะซึ่งเขามีหน้าที่การงานที่แบบดีมากๆแล้วอะสำหรับพระเอกนางเอกแต่เขาก็ยังคงต้องฟัง ครอบครัวอยู่ ก็เลยทำให้เห็นความขัดแย้งมากมายในชีวิตสมรสค่ะ ก็เรียกได้ว่าโอ้โหเรื่องนี้บอกเลย เนื้อหานะคะก็จะมีการหักมุมไปมาแล้วก็เผยผ่านมุมมองของทั้งความคิดของตัวละครทั้งพระเอกแล้วก็นางเอกนะคะ ก็สำหรับเรื่องนี้นะคะก็ถือได้ว่าคือนางเอกของพวกเราเนี่ยในตอนแรกคิดว่าชีวิตแต่งงานมันก็จะเป็นเหมือนกับเหมือนกับเทพนิยายอะไรแบบนี้นะคะ ความสุขกับความจริงอะค่ะ เวลาที่ต้องมาเผชิญจริงๆแล้วความจริงมันก็ไม่ใช่แบบจะมีความสุขนะ ก็นี่แหละก็ในเรื่องนี้นะคะ คือความรักความอ่อนหวานความเข้าใจ พอเกิดความขัดแย้งแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นการวัดว่าตกลงแล้วสิ่งที่เข้าใจ สิ่งที่บอกกันว่าโอ๊ยยินดีที่จะอยู่ด้วยกันอะไรแบบเนี้ย คือเขาสามารถจะยืดหยุ่นได้ไหมจะ flexible ไหมกับชีวิตที่มันมีสไตล์ที่โดนบีบมาจากทั้งสองฝ่ายอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งณจุดนี้ก็น่าสนใจมากๆเลยละค่ะ คนนะคะปกติแล้วพวกเขาก็ทำงานหนักมากๆ เพราะเขามีตำแหน่งที่ที่สูงอยู่ในบริษัทอยู่แล้ว แต่ว่าพวกเขานั้นนะคะ คือเก่งในเรื่องของการทำงานแล้วพอกลับมาที่บ้านนะคะ หลังจากที่งานเยอะๆแล้วเขาก็อยากจะมีมุมที่มีความสุขด้วยกันสองคน แต่ว่าหลังจากที่มันมีการสะสมปัญหาขึ้นมาเนาะ พอกลับมาบ้านคราวนี้ มันก็รู้สึกว่าทำไมมันมีความวุ่นวายอยู่ทุกหนทุกแห่งเลย บ้านก็ไม่ใช่ที่ที่จะสงบสุข บ้านไม่ใช่ที่ที่แบบได้เจอคนที่เรารัก คนที่เราแต่งงานด้วย แล้วมันจะมีความสุขอีกแล้วอะค่ะ เพราะฉะนั้นพอความรู้สึกว่าความวุ่นวายมันมีอยู่ทุกหนทุกแห่งเลยโว้ย สุดท้ายแล้วเพื่อนๆคิดว่าจะจบอย่างไรนะคะสำหรับเรื่องนี้ <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยมาเล่าแยก episode ไปแล้วกันนะคะ ทีนี้จากมุมมองนะคะของคนสองคนที่แต่งงานกันเข้ามาจากที่ตอนแรกเข้าใจว่ามีเป้าหมายแล้วก็มุมมองเดียวกันนะกลายเป็นว่าตายตายค่ะ พอเอ่อเจอปัญหาแล้วก็มีอะไรที่เกิดขึ้นมาแล้วกลายเป็นว่าไม่สามารถที่จะทานทนแล้วก็ควบคุมมันไม่ได้นั่นเองนะคะ ก็สำหรับเนาะในส่วนเวอร์ชันละครน่าจะสร้างให้มันดัดแปลงให้มีความแบบเข้ากับยุคสมัยได้มากขึ้น แล้วก็ไม่รู้ว่าจะให้หูเฉิงนั่นนะคะ เป็นเหมือนในนิยายต้นฉบับด้วยหรือเปล่านะคะ เพราะว่าในท้ายที่สุดแล้วอะค่ะ ผู้ชายจีนก็ยังคงมีลักษณะของความเป็นสังคมจีนอยู่นั่นเองนะคะ คือผู้ชายจะจะชอบใช้คำพูดที่เด็ดขาด ชอบใช้คำพูดที่สั่งอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งหูเฉิงเองนะคะ ก็เดี๋ยวก็จะเป็นผู้ชายแบบนั้น แล้วก็เวลาที่ที่เขาไปมีสัมพันธ์กับผู้หญิงอื่นนะคะ เขาก็จะเหมือนกับไม่ได้โทษตัวเอง เขาก็จะไปมองอีกว่า เออ ก็เพราะว่ามันมีปัญหาที่บ้านไง เขาก็เลยต้องออกมาแบบนี้อะไรแบบนี้นะคะ <laughs> ก็เป็นลักษณะที่สามีที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ในท้ายที่สุดนะคะเอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ ท่านใดที่ชอบแนวแบบโรแมนติก หวานว่าน่าจะใส่คำว่าดราม่าครอบครัวเข้าไปด้วยนะ โรแมนติกดราม่าแบบครอบครัวครอบครัวแบบนี้นะคะ การใช้ชีวิตคู่เนี่ยมาดูในเรื่องนี้กันได้หวานว่าน่าจะมันดีนะคะ ก็รอชมเวอร์ชั่นซีรีส์แล้วกัน แล้วก็เขาบอกแล้วว่าเขาอะทีม ฝ่ายผลิตเนี่ยทีมเหรียญทองกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวพวกเรามาดูกันว่าคุ้มค่ากับคำว่าเหรียญทอง คุ้มค่ากับการที่เรารอคอย แล้วก็การที่เราใช้เวลาในการดูซีรีส์เรื่องนี้หรือเปล่านะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ เดี๋ยวเรารอดูกันกับ ชีวิตนะคะของการแต่งงานของคนยุคใหม่ที่โดนโจมตี <laughs> โดยโจมตีโดยทุกสิ่งทุกอย่างรอบด้านเลยนะคะ ว่าพวกเขานั้นจะสามารถจับมือไปด้วยกันได้ไหมนะคะ ในท้ายที่สุดแล้วเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ